สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรา ทำคลิปอะไรนะ เดี๋ยวผมก็งงแล้ว วันนี้ผมจะมาถ่ายอะไร วันนี้นะครับคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยเป็นวันที่3นะครับที่เราไปช่วยงานใครยังไม่ได้ดูนะครับไปติดตามได้มีวันที่1วันที่2ที่เราไปช่วยงาน วันนี้คือวันที่3แต่ว่าผมไม่ได้ไป แต่ว่าส่งภรรยาผมไปแทนนะครับบรรยากาศไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่กับเด็กๆนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมตอนเสร็จธุระอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะพวกเรานะครับจะแวะไปทานอาหารกัน ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปกินอาหารที่ไหน มีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับเคยถามมาที่อเมริกาเนี่ยเวลาไปกินข้าวไปทำอะไรเนี่ยเขาให้ทิปกันยังไงนะครับเราต้องให้ทิปหรือเปล่าหรือว่าไม่ให้ก็ได้หรือว่าอะไรนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยว่ายังไงก็ต้องให้นะครับคือไม่ให้มันก็น่าเกลียดนะครับแล้วในปัจจุบันเนี้ยเดี๋ยวนี้บางทีนะครับเวลาเราไปอย่างเช่นเราไปร้านพวกซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีแบบเครื่องคิดตังค์ที่ประเภทคือคิดให้เราเลยว่าทิปเนี่ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่มันก็จะมี 10% 15% 20% มีให้เราเลือกนะครับแล้วคุณผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนผมไหมว่าเดี๋ยวนี้ มันมีความรู้สึกว่ามันมีความกดดันนะครับเวลาเราไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วเราจ่ายตังค์เสร็จแล้วเขาให้เลือกเลยว่าจะจ่ายทิปเท่าไหร่แต่มันก็จะมีปุ่มนะที่ไม่ให้ทิปเลยก็มีแต่ว่าคงไม่มีใครทำกันหรอกแล้วก็คนที่ต่อหลังเราเนี่ยบางทีเขาก็มองนะแล้วก็พนักงานเนี่ยบางทีเขาก็เห็นด้วยนะว่าเราจะกดเท่าไหร่เท่าไหร่บางทีมันรู้สึกมันกดดันนะเดี๋ยวนี้มันเหมือนเป็นแบบเรียกว่าเป็นไฟบังคับเลยนะวันนี้ร้านอาหารที่เราจะไปผมบอกก่อนนะว่าผมยังไม่รู้ว่าเขาจะไปกินกันนัดกันที่ไหนนะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะฮะว่าทิปที่เราจะต้องเสียเนี่ยเสียประมาณเท่าไหร่กินอาหารเนี่ยจะต้องกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ 10% รู้สึกว่าน้อยแล้วนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะให้กัน 15% ถ้าเราไปกันเป็นหมู่คณะกลุ่มใหญ่ๆเงี้ยครับบางทีเนี่ยบางที่เขาคิดเรียบร้อยเลยเขาชาร์จไปแล้วเขาจะบอกเลยว่า service charge นะครับถ้ามากลุ่มใหญ่ๆเราก็ไม่ต้องให้ตรงนั้นแต่บางคนที่แบบสมมุติมาเที่ยวจากเมืองไทยแล้วมาอเมริกาคือบางทีเราดูใบเสร็จแล้วบางทีเราเห็นราคาอาหารแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะให้ทิปเท่าไหร่เนี่ยคือวิธีคิดง่ายๆเลยก็คือสมมุติมันมีค่าอาหารมาแล้วมันจะมี tax ก็คือภาษีที่รัฐของผมเนี่ยก็ประมาณ 10% ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะให้เท่าไหร่เราดูจากภาษีตรงนั้นก็ได้ภาษีของค่าอาหารเท่าไหร่เราก็ให้ตามนั้นไปเลยก็ได้อย่างเช่นกินอาหาร100เหรียญสมมุติว่าภาษี10เหรียญ50ตังค์เราก็ให้ทิปไปสัก11เหรียญก็ได้นะครับมันก็จะคือ 10% ของค่าอาหารก็เป็นวิธีที่คิดง่ายๆสำหรับคนที่มาอเมริกาแล้วยังคำนวณไม่ถูกว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณบีโทรมาแล้วคุณบีบอกว่าขายเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ขายหมดเร็วมากนะครับตอนนี้เก็บข้าวของกลับมาที่ร้านอาหารแล้วที่ผมไปถ่ายให้ดูผมเห็นแดดวันนี้แล้วผมเลยนึกออกว่า มีหลายคนเนี่ยที่กำลังเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ หรือว่ากำลังเตรียมคิดที่ว่าจะทำนะครับ คุณผู้ชมบางทีอุปกรณ์ที่เอามาใช้ถ่ายคลิป บางทีเราไม่จำเป็นต้องลงทุนก่อนครั้งแรกนะครับ ถ้าเริ่มต้นทำใหม่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้แดดออกธรรมชาติ ผมว่ายิ่งเมืองไทยยิ่งสบายเลย แดดออกอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยบางทีผมเนี่ยมีไฟด้วยนะ มีซื้อไฟมาเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันเนี่ยครับคุณผู้ชมไฟแบบเนี้ยที่ผมเอามาเนี่ยเอามาไว้ในโรงรถเนี่ยเพราะบางทีเวลาผมถ่ายเนี่ยบางมุมเนี่ยมันมืดมากเลยนะครับเราก็เลยใช้ไฟอันนี้ไฟธรรมดาธรรมดานะครับราคาประมาณสัก 40-50 เหรียญคือไฟพวกนั้นเนี่ยบางทีไม่ได้ใช้ผมว่าไฟธรรมชาติเนี่ยแดดธรรมชาติเนี่ยคือมันถ่ายคลิปได้ดีมากโดยเฉพาะคนที่ต้องพูดต่อหน้ากล้องนะครับหามุมที่เป็นหน้าต่างหรือว่าเป็นที่มีแสงเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วเราก็ตั้งกล้องตรงหน้าเรานะครับแล้วให้แดดเนี่ยมันเข้ามา 45 องศาประมาณอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ต้องใช้ไฟเวลาถ่ายคลิปเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้แสงมันพอนะครับถ้าไม่พอเราต้องถ่ายอยู่ในห้องหรือว่าในสตูดิโออย่างนั้นนะเราจะต้องซื้อไฟผมว่าไฟธรรมชาติเนี่ยมันสวยนะมันดูธรรมชาติมากกว่าอย่างวันนี้นะฮะผมก็ดูจากหน้าจอนะไม่รู้ว่าออกมาเป็นยังไงใครที่ต้องการทำคลิปวิดีโอก็มานั่งใกล้ๆหน้าต่างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีแสงก็จะออกมาประมาณอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้มี special ไหมโอ้ที่นี่เขาก็มีแมวกวักด้วยเหมือนกันนะ
ตาไปห้องน้ำจริงเปล่า ตาพานโมนโมพาตาไปกินหน่อย
ไป
เราก็ไป
คุณผู้ชมสรุปวันนี้นะฮะเราก็มารับประทานบุฟเฟ่กันผมต้องขออภัยนะว่าเพราะว่า วันนี้ต้องใช้ Action Cam เนี่ยติดอยู่ที่หน้าอกแล้วก็ถ่ายนะ เพราะว่าไม่งั้นนี่มันอาจจะแบบ ในนี้มันเป็นที่เล่นคาสิโนด้วยนะครับมันก็เลย เดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมาบอกให้เราหยุดถ่ายก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะดูปวดหัวนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนิดนึง ที่นี้เนี่ยออกมาห่างจากบ้านผมเนี่ยไม่นานนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีแค่นั้นเองนะฮะคุณผู้ชม ก็เดินทางมาถึง แต่ว่ามันจะดูแบบ ถ้าคนที่อยู่ที่อื่นเนี่ยมันอาจจะดูแบบไกลหน่อยนะที่สโนความี่วันนี้นะฮะเรามาที่สโนความี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูสำหรับบ้านผมแล้วถือว่าใกล้อยู่ แต่ว่ามันออกมานอกเมืองหน่อยนะ ผมถ่ายอาหารให้ดูนะครับว่าเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินดูหนึ่งรอบเขามี prime rib ด้วยนะ นี่อาหารเม็กซิกัน
เออเอาไหมสมมติเราเอา
ซัมเมอร์เส้นให้เขาผัดดีกว่า นะบรอกโคลีด้วยเปล่า กุ้งหน่อยไหม เอากุ้ง 20 ตัวนะ
Okay, I want pork. No.
ใส่ซอสใส่ซอส
ซอสต้องใส่เองเหรอ lamb นิดนึงไหมลอง lamb ไหมเผื่อซัมเมอร์ชอบ lamb
Just a little bit.
lamb มันก็คือแพะอะ
โอเคพอ
<laughs>
พอละ
Yeah.
ซอสใส่เองเหรอ
Take all of them. You take everything.
อ๋อ good โอเค
Yay!
ซอสจ๋า
โอเคไปก่อนนะ คุณผู้ชม เอาจริงๆนะเราก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะเนี่ยซุปครีมเนี่ย clam chowder ผมอยากกินต้มยำมากกว่า โอ้ชอบมักกะโรนีอันเนี้ยอยากกินเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวกินด้วยกันเลย
ตรงนี้เป็นโซนสลัดบาร์นะฮะ โอ้โห
Way too much noodles.
โอ้โห
Hey, this is too much.
คุณผู้ชมครับต้องบอกนะว่า อาหารมันก็ไม่ได้แบบว่าแฟนซีเหมือนที่เมืองไทยนะ ผมว่าคือคนเขามาเล่นคาสิโนกันนะแล้วก็ถ้าหิวข้าวก็มากิน อะไรประมาณนั้นนะฮะ โหนี่ตัวเด็ดเลยเหรอเนี่ย
อืม
ชม prime rib นะครับคุณผู้ชม
นี่คุณพ่อบอกให้เอา
โหมันแดงงี้เลยนะ
บอกให้ บางที่สุดแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมดูวิวนะฮะ ตรงนี้เนี่ยคาสิโนที่นี่อยู่ล้อมรอบ ภูเขา แล้วก็ต้นไม้เขียวมากเลยนะฮะเหมือนอยู่ในป่าที่นี่นะฮะ คือเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะว่าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยคนที่เขาคอยตรวจบัตรประชาชนว่าอายุถึงหรือเปล่าเพราะว่าในนี้มันเป็นที่เล่นคาสิโนเด็กๆถ้าจะเข้ามาทานอาหารเข้ามาได้นะครับเขาอนุญาตแต่ว่าเราจะต้องเดินมาตรงพรมแดงเขาจะมีพรมแดงทางเดินให้คือ
ผมสีแดง
พรมสีแดงไม่ใช่พรมแดงต้อนรับเป็นพรมสีแดงเนี่ยแหละเขาบอกว่าเราต้องเดินไปตามทางนั้นนะครับเพื่อมาที่ร้านอาหารถ้ามากับเด็กๆห้ามออกนอกพรมแดงเขาบอกเอาไว้แค่นั้นเมื่อกี้ผมยังไม่ได้อธิบายว่าทำไมเด็กๆถึงเดินเข้ามาในนี้ได้
ไม่ใช่ผมแดง
โอ้โห อิ่ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมพอดีพี่เขาพาพวกเรามาเลี้ยงทั้งหมดเลยแล้วก็เมื่อกี้พี่เขาจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วแล้ว service charge เนี่ย พวกทิปพวกอะไรเนี่ยเขารวมลงไป ในบิลเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ6คนขึ้นไปนะครับตอนนี้เนี่ยเขาชาร์จเลย 15%
เกิน6 คน
เกิน6 คน
ชาร์จ 15%
เกิน6คนชาร์จเรียบร้อยแล้ว 15% ไปเลย โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะฮะอันนี้ที่ผมมาถ่ายเนี่ยปกติเนี่ยเรากินข้าวแล้วเราก็กลับเลยนะ วันนี้นะครับเพื่อ
เราไม่ได้มานานมากแล้วนะ
จะบอกว่าไม่เล่นก็ไม่ได้เพราะว่าตอนที่มาอเมริกาใหม่ๆเราก็มากันนะฮะแต่ว่าไม่ได้คือมาสนุกสนุก โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาแลกตังค์ตรงนี้ก่อน ไหนแลกยังไง
ลอง
ทดลอง
ใส่เงินเข้าไป
โอเค
รอแป๊บหนึ่งเขาบอกรอแป๊บ เอาเงินใส่อีกหรือเปล่า
เอามันแลกตังค์นี่ เฮ้ย นี่มันเครื่องแลกตังค์เหรอ <laughs> งงเลยใส่แบงค์20ไปมันออกมาแบงค์5
อ๋อนี่เขาให้เช็คอย่างเดียว
ฮะ
เหรอ
ลองเลือกภาษาดิเออนี่มันตู้ ATM นี่ อ๋อถ้าใครไม่มีเงินสดก็มากดเอาใช่ป่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว
ยัง
อ๋อมันไม่ได้แลกเงินตรงนั้นใช่ป่ะ
ไม่ต้องแลกไปเสียบเข้าไปเลยเอาเงินนี่ใส่เข้าไปเลย
เอาเงินเสียบ
ใส่เข้าไปปุ๊บได้เลย
ไม่ดู
อ๋อนึกว่าไปแลกก่อน
ไม่ต้องแลกไม่ต้องแลกเลยเงินใส่ไว้ได้เลย
อ๋อเดี๋ยวนี้เขา
แบงก์บาทก็ใส่ได้ใส่ทุกแบงก์ได้หมด
โอเค
เครดิต
นั้นบีจะไปเล่นอนุนใช่ป่ะ โอเคครับคุณผู้ชมเข้าใจแล้วไม่ต้องแลกตังค์เลยนะ ก็คือเอาเงินใส่เข้าไปเลยแล้วถ้าเล่นไม่หมดเล่นไม่หมดเงินนี้เราก็ กดออกมาได้เลย อันนี้นะ
เล่นยังไง
ใส่เงินเข้าไปเลยนะฮะ โอเค
ไม่เราต้องเล่นยังไง20ไม่ทีละ20เหรอ
ไม่ก็อันนี้ เท่าที่ผมจำได้นะคือมันมีให้เลือกไงว่าจะแทงกี่ลายอ่ะ หมายถึงเอากี่ลาย ถ้าเลือกเยอะเราก็ได้ถูกเยอะอันนี้เราไม่อธิบายหรอกเราเล่นให้ดูเฉยๆ
แกเราต้องเอาเท่าไหร่20อันนี้คือเล่น20อยู่นะ
20ไม่ค่อยถูก
ก็เล่นเท่าไหร่40อุ้ยเขาให้เลือกแล้ว
พิกอะคาวเหรอ นี่อะไรอ่ะ
<laughs>
เอาไม่ชนะ
ชนะ
อ๋อเหรอ
ได้ตังค์ <laughs> ยายไพชนะ
ได้กี่บาทอ่ะไหนดูยังไงอ่ะ
ขอร้อย นี่ไง ได้ ได้ตังค์ไง
โอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมไม่อธิบายตรงนี้แล้วกันนะ
เพราะว่าเราไม่รู้เล่นยังไง
เป็นว่าตอนนี้เรากำลังมาเล่นแล้วเด็กๆไปรอที่รถนะฮะ เอาเงินออกก่อนนะฮะเดี๋ยวไปหาตรงอื่นเล่นจะเดินถ่ายให้คุณผู้ชมดู เนี่ยถ้าเราไม่เล่นต่อเราก็จะเงินก็จะอยู่ในนี้ละ จะแลกจากตู้นี้ก็ได้แค่เป็นเงินสดกลับคืนมาหรือว่าจะไปหาเล่นต่ออ่ะเดี๋ยวเดินดูสักรอบ
ใช่ เออ จะไปเล่นอะไร
ทะลุโซนไปนี้แล้วอ้อมไปนู่นได้ปะล่ะ
โอ้ยอีกเยอะ
โอ้โหเยอะเลยตู้ตรงนี้สวยสวยทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้โหอะไรวะ monster
ก็อดซิลล่าอันนั้นก็อดซิลล่า
ส่วนอันนี้เล่นพวกไพ่หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โซนเมื่อกี้ที่ อ๋อนั่นไง non smoking อยู่ด้านนู้นนะคุณผู้ชมเขาอยู่ในห้องเลย แปลว่าคนสูบบุหรี่นี่มากมาก โอเคคุณบีถูกโฉลกกับตู้ไหน จะได้นั่งเล่นด้วยกัน ฮะ ตู้ไหนน่าสนใจเลือก อันนี้น่ารักดีนะ เอาตู้ที่นั่งกันได้สองคนน่ะ
เอาอะไรดี อันนี้ลิง
ทำไมอันนี้ไม่มีใครนั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ตู้มันน่ารักขึ้นเนาะ
สนุก
มันเปลี่ยนใหม่
แต่วันนี้โอเค
อันนี้ห้องอ๋ออันนี้ห้องไม่สูบบุหรี่ โอ้ดูตู้นี้ดิ มันเริ่มเลยบี
ใหญ่
ใครที่มาเล่นนี้สามารถดื่มชากาแฟน้ำอัดลมได้นะเนี่ยกดเอาเลยนะอยากกินอะไรกดเอาเลยนะ เฮ้ยโอ้โหของบีตัวนี้น่ารักนะ บีเล่นเลยเดี๋ยวหยอดให้อีกนะ
เดี๋ยว ใส่เข้าไปก่อนอย่าเพิ่ง
เพิ่มให้
เล่นยังไงล่ะ
คุณผู้ชมสังเกตว่าตู้ slot machine สมัยนี้สมัยใหม่เนาะ คือเราไม่ได้มานานแล้วก็ได้ใช่ปะ คือรู้สึกสมัยก่อนมันไม่เป็นงี้นะ touchscreen แบบเนี้ย เนี่ยนะฮะแต่ก่อนมันจะเป็นปุ่มเลยอะเนาะสมัยนี้มันเป็น touchscreen หมดแล้วไง ใช่ป่ะครั้งหนึ่งบาท25เปล่า เฮ้ย ฟรี 6เกมเหรอ
อ๋อ
ได้เล่นฟรีเหรอ
ตังค์ไม่รู้
อะไรมันหมุนให้เราเองเหรอนะ อะไรวะ
แล้วมันได้ให้ตังค์ไหม ให้มันเล่นให้6ตังค์แต่ว่า
เฮ้ยนี่ได้เท่าไหร่
ไม่รู้7เหรียญ
นี่ที่ได้หรือว่าไม่ได้
ได้
เฮ้ย
แต่มันไหลไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้
<laughs> ดูคุณบีคุณผู้ชมคุณบีได้ไหลไปเรื่อยเลย
กี่เกมแล้วอ่ะ อ๋อนี่6ละ สรุปแล้ว
ฮะ
ได้ใน6เกมนี้ได้เท่าไหร่
บ้า
ได้20เหรียญแล้ว
จริงอะ
<laughs> ได้21
หมายถึงได้21เหรียญใน6เกมเมื่อกี้เหรอ
แล้วเมื่อกี้นี่สิใส่ไปเท่าไหร่มี
ใส่ไป10 บาท
7 10บวกกับของบี7บาท
เฮ้ยคุณผู้ชม
เป็นเท่าไหร่
ได้37ไม่ได้ตายเลยคุณผู้ชม
30เหรียญละ 20 ได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเลิกเลยเลิกเลย
30เหรียญละ
บ้า
26บวกกับ16ที่มี27เป็น30 43เหรียญได้43เหรียญ
ออกเลยครับคุณผู้ชมลงไป20เหรียญได้กลับมา23เหรียญผมเลิกเลย ไม่เอาละ
ได้กำไร 100% ละ
โอเค อันนี้คุณผู้ชมก็ถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับสนุกสนุก เดี๋ยวเราไปดีกว่า นะครับขืนเล่นไปเรานี่เป็นการทดลองให้คุณผู้ชมดูนะแล้วเมื่อกี้คุณบี
ใส่ไปเท่าไหร่5 บาท ไม่
ใส่ไป10 บาท
17 บาท
17 บาทได้มา37โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาเงินออกให้คุณผู้ชมดูนะครับ <laughs> ได้กำไรมาประมาณ40กว่าเหรียญโอเคสนุกสนุกถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูนะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ คาสิโนนะถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาถ่ายให้ดูนะ
อ๋อเราไปแลกกับทางนู้นดีกว่าไหม
อ๋อต้องไปแลกกับเคาน์เตอร์มั้ง
ไม่เดี๋ยวใส่กระเป๋าบีก็ได้
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณบีไปแลกตังค์ก่อนนะฮะ แลกเงินคืน ทำอะไรนะ โอ้นี่เราเสลอมากเลยนะเนี่ย ไม่เคยแลกตังค์ <laughs> เขาบอกให้ไปแลกที่ไหน
ค่ะ
อ๋อแคชเชียร์อยู่นี่
เราก็วนไปวนมาเดินไป
โอเคต้องมาแลกกับแคชเชียร์ที่นี่นะ
ดูทางนี้เขาเล่นตรงนี้อ่ะ เขาอยู่ด้านนู้น
I'm with
Thank you very much.
Have a wonderful evening, guys.
You too.
นี่วิธีแลกตังค์นะเมื่อกี้ ไปต้องไปแลกกับแคชเชียร์จริงๆแลกกับเครื่องนี้ได้ อ๋อ
ร้อยเท่าไหร่นะ143
143อ๋อโอเคเมื่อกี้ไม่รู้เดินไปแลกถึง
เหลือ 55 เซนไว้ตรงนี้เผื่อใครอยากไปใช้
อ๋อโอเค
เพราะเราไปทำอะไรก็ได้
คุณผู้ชมเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่คาสิโนเราไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะไปถ่ายให้เห็นการเล่นการพนันหรือว่าอะไรต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยไม่มีเจตนาอย่างนั้นก็พอดีเข้าไปทานอาหารแล้วมีโอกาสได้เข้าไปเล่นไม่ได้เข้าไปนานแล้วก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่า คืออาหารที่นั่นถ้าคนไปเล่นบ่อยๆหรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันไม่ดีหรอกฮะคือถ้าเป็นสมาชิกหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะได้กินอาหารที่เราไปกินกัน
ฟรี
ฟรีเลยนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันนะมีคนบอกโอเคครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วกันขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วพบกันใหม่ในช่อง Djung TV วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเข้านอนละอิ่มอิ่ม